สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสุภูสุกันครับหลังจากเมื่อวานนี่ลงน่วมจริงไปท่าทางมาดบ่คือปานใดบ่คือนักมวยย่านนะ
มา เออ เอานั้นมัน
ส่งแบบเขามวยบ่
มันจะ
บ่คือนักมวยปานใดมาดมาท่านใดจะสอนวิธีการเขามวยให้ยังตอกครับว่ามันยัง ยังยังคางใส่อยู่นะยังมวยอีเล่อยู่ <laughs> ทรงมวยมางามมันซะเอ้าวันนี้เขาจะเอาทรงมวยให้งามๆมาเป็นต่อเลยที่นี่แม่งสิสิ
เออเออนั่นละนั่นละนั่นละเจ้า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  นี่นี่นี่
เฮ็ดเรื่องเฮ็ดจะมันจะมวยสิตัวเนาะ
เราเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเบิ่ง
เออขณะกูไม่เคยสกกู
เดี๋ยวเบิ่งเอา
เฮ็ดเบิ่งเอา
จะ
เฮ็ดเบิ่งเนี่ย
เอาเบิ่งจอเบิ่ง
ดีนวดเออ
โอ
ย่าง้เข้ามาย่างเข้ามา
เขาเจ้าขา
เฮ็ดคือไก่หงอยแท้เออจังซั่นละ
เขาเออเขาเขาเสร็จแล้วเออเขาออกมาก่อนนี่มันก็คือมันเฮ็ดไปจะ
เออ เดี๋ยวมาเทียบ
เออนี่
ตัวเหรอ
นี่เทียบไป เออ
เออเฮ็ดไปจะตัวเหรอ
จ่อมาจ่อเข้ามา เออย่างเข้ามา
อืม
จ่องามการงาม
เอาเอาลูกมาส่งมาเนี่ย
การงาม เออมันก็เปลี่ยนอยู่ตัวละ
เออ คืออย่างนี้มันวิธีเฮ็ดซื่อๆนี่
เออ
อืม
เออ
เออ
ไปไป
เออคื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 อ
คือคือตัว ย่างยกเข้ามาย่างมา
เฮ็ดอยู่นั่น
เออ
เฮ็ดซื่อๆนี่ได้ยังไง
เออไปเออก็ไปเบิ่งมันบ่
เอ อ
เออแนวนี้ได้แม่เนาะ
ไรจังซั่น
นี่นะราคามาบานนี่
เออย่างเข้ามาเออไปไป
เออ เขาตาเขาตานี่นะบานมาทานนี่เยอะ
อืม
เออสั่นตัวย่างคือการเข้ามา
บานนี่ เนี่
เฮ็ดเออเฮ็ด
ยขาเขียวข้างๆตา
เฮ็ดเออเฮ็ด
ตาขึงเลย
เฮ็ดเฮ็ดเออ
กูก็ตัวสูงไปแล้ว
เอ
เออนี่
อืม
อย่างเข้ามา
ตาขึงเลยเออ
เออตัวงัด
ออกเสียงน้ำอัสน้ำเตะออกเสียงน้ำ
งัด งัด เฮ็ด เฮ็ดเฮ็ด
เออ
เออ
เอ อ
จังเลยตัวเฮ็ดเฮ็ดเพื่อเรา เพื่อเราเพื่อเรา
ว่าใส่ขั้นหนึ่งคนนี้
เออ เออ
เออจัก
เออตัว
เออจัดการเลย
บางอยู่แต่นี้แม่เว้ยอะไรครับร้อยเตะ
กันตัว
กันบางอะไรบ่เจ็บ
เฮ็ด เฮ็ด
อืม
กัดกัดถึงไหนไปออกมาหนึ่งสอง
อัดลง เออ
หนึ่งสอง
เออ
ปังเออ
เออนี่ต้องที่อัตโนมัติมัน
เออโอ้ สุดยอด
เออบางอัตโนมัตินะ
เออ
อืม
เออ
มา เสียเออ
เตะก็เออยกยกไปรวดยกนัดไปรวด
เดี๋ยว เออ
เออสวนเนี่ยมีการสวนก็สวน
กสวนสวน
อืม
ครับ เออ หันมาเฮียงเฮียงสั่นเฮียงหนึ่งสอง
ยังเลย
หนึ่งสอง
เออ เอ้
อืม
ย
สองมาหนึ่ง แทง
อืม
ควบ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 เลย
กอดข้อแท่งเออ
หนึ่ง หนึ่ง
นี่เออ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง้
โอ
อ่ะ อย่าถอย
ส่งคือแล้วส่งคือแล้ว
อื
เออ
ม
ต่อมา
เออการมาการมา
นั่นละเออ
ไม่รุดเกี่ยวมา
ตัวเนาะ
หนึ่งสองมา เออ
เออ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เทียบเลยเทียบเลย เทียบน้ำ
ไปแล้วไปแล้วก็เจ็บก็มีแล้วกันจีบมันตรงเป้ากัน
ถีบขาหนาที่จะช่วยตกขามาถีบยังไงจอหน้าคางเลย
อืม อืม
จีบเราเจ็บไหม
ถีบไหมเออ
เออขานี่ย่ำไปด้วย
เออ
โยโยโยไปแล้วเออ
เออ
อืม
ถีบมอก
ไม่ไกลเงียบอยู่ไกล
ถีบมอก เออ ถีบออก ถีบแห้งเนี่ยที
เดี๋ยวเดี๋ยวสอบนี้จังถีบไม่แห้งรอดเออ
เออ นี่ถีบนี่ ถีบเบิ้งเอาออกถีบให้เบิ้ง ถีบไปตีนนี่จิกเขาท้องนี่จึก
เออไปตีนจุกเอา
อืม
เขานี่มา
หนึ่งสองสามเอาไหมนี่นะ ครับสี่แปดครับนี่
อืม อืม นะ เอ
เอ
อ
อ
เอามา
อืม
หนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อจาก
อ่ามา
เอาไปเอาไป ไปดิสันแห้งออกมันมา
ตัดงามๆตัดเอางาม
แห้งเออยางเข้ามา เออยางเข้ามา
เออ
ยางเข้ามาข้างข้างเขาถอยน่ะ
เออ
กาดกาดจะตกกาดจะตก
มา อย่าสัตว์มั่วดิ
อืม
อ่ะออกมา
เออ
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 มา หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่ง หนึ่งสองออกมา เออ
นี่
เหยียบน้ำเหยียบน้ำ เฮ้ย
เออโอ้คือคือ
เออ
เออคือคือ
คือคือ
ฮะ
คือ
มาไป
เหยียบได้เหยียบ
อืมโอ้เริ่มจะเป็นแล้วเริ่มจะเป็นแล้วเริ่มจะเป็นแล้ว
เหยียบไปเหยียบเออ เหยียบไปเหยียบไปเออ
เออเสียงน้ำ
เหยียบน้ำ
จังมวย
เออ เออ
เอ้ ย
เอ๊ะมานี่
เอ
เอ้อมา
ย เอ้
เออมา
ย เอ้
เออมา
ย
เอ
เอ้
อถีบน้ำ
ย
เออเออ
นี่ตายแถบเงาะตายแถบเงาะ
เนี่ย
ตายแถบเงาะ
เออออกมามาเออ
เจ้าเงาะเจ้าเงาะดูไว้เจ้าเงาะดูไว้
ถีบมากาดกาดจะตก
ไอ้จะตกไอ้จะตกเออไอ้จะไป
อึ้งมา เออ ไป
เอ้
เออขวามาเอ
ย เอ้
อมา
ย
เอ
เอ้
อ
ย
ดันลบดันลบ
ถีบมา อัดไปมา
สุดยอดอยู่ดีวะ
วัดเนี่ย เออมาสองมา
ทำให้แห้งเลยไม่เอามือ
อึ้ง เข้า
แห้งเตะแห้ง
ไปไปไปเข้าเลย
ขอก้อนตีเขาเอ้
อึ้ ง
ย
เอามา
เอ
อึ้ง้
ยคือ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 เหรอ
หนึ่ง หนึ่งสองอึ้ง
นี่โอ้อะไรกำลังอะไรกำลังอะไรกำลัง
การไว้นะการไว้หนึ่ง อึ้งมา
นี่อะไรกำลังอะไรกำลังอะไรกำลัง
เออใส่มา เออขวามา เออใส่มา
ตักตีมันตักอะไรตัวนี้
เออขวามา เออใส่มา เออ เหยียบน้ำเหยียบ เออ
คืออะไร
เหยียบ
คือต้องคืออะไร
อ่ะเออมา เร็ว
ใครก็ว่าจะใครก็
เออ เอาไปยังไง
ว่าทุกทีก็ได้
เร็ว ไปมาเออเร็วไปมาเร็วเอา เอาไปมาใส่มาเร็ว
เอ้ใจ
เอ
เอ้
ย
ย
หยิบมา หยิบมา
เย้
มา หยิบมาสองมาฮะ แทง จึ๊กเออ อ่ะหยิบมา
กำลังกำลังเอาใจละกัน
เออบังการไว้บังหน้าไว้ อย่าดุด อ่ะ
ใจจะขาดรวด
อืม
เอ้ย
อืม
เอ
อื้ม
ย
หยิบมา อ่ะ อืมเอาอืมสองอืมเขา
เอ้ย เอ้ยโอ้คือแล้วคือแล้วเว้ย
อืมเออ เร็วเร็ว
จะเรียนยุบจะเรียนยุบเนี่ยจะเรียนยุบจะเรียนยุบ
อ่ะ กาดไว้ต่อยมากาดกาดกาดจะดุดตึ้ง กาดจะดุด หนึ่งสอง